อยากสุขภาพดีแนะนำให้กินผักพื้นบ้านที่ชื่อว่าผักปลัง เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น วันนี้เรามีรายละเอียดมาฝากครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เดิมทีผักปลังเป็นผักที่มีถิ่นกำเนิดในแถบแอฟริกา และมีกระจายพันธุ์ในแถบทวีปเอเชีย เช่นจีน ญี่ปุ่น พม่า ลาว กัมพูชาเป็นต้น ส่วนในประเทศไทยนั้น พบได้แทบทุกภาคของประเทศ มีทั้งชนิดที่ลำต้นสีเขียวที่เรียกว่าผักปังขาว และชนิดที่ลำต้นสีแดงซึ่งเรียกว่าผักปังแดงครับ และมักจะพบในหมู่บ้านตามทุ่งนามากกว่าในป่า พบมากในภาคเหนือและอีสาน ส่วนภาคใต้ไม่ค่อยพบมากนัก เพราะว่าไม่นิยมรับประทาน จึงไม่มีการปลูกไว้ตามบ้านเรือน ผู้คนในปัจจุบันแทบจะไม่รู้จักผักชนิดนี้กันแล้วครับ แต่สำหรับคนในสมัยโบราณ ใช้ประโยชน์จากผักปังหลายอย่าง นอกจากจะใช้เป็นอาหารแล้ว ยังใช้ทำเป็นยา จะเรียกว่าเป็นสมุนไพรก็ว่าได้ ส่วนประโยชน์ของผักปังนั้นมีมากเหลือเกินครับ ผักปังมีสรรพคุณมากมาย และมีคุณค่าทางอาหาร โดยพบว่าผักปังจะมีแคลเซียมและธาตุเหล็กสูง และยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี มีสารต้านอนุมูลอิสระครับ ที่ช่วยในการชะลอวัย เมือกของดอกผักปังจะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมาก เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยในการบำรุงสายตา ป้องกันอาการอ่อนเพลีย การนำผักปังมาปรุงเป็นอาหาร นิยมนำมาลวก หรือว่าต้มให้สุก ใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริก เช่น น้ำพริกอ่อง น้ำพริกตาแดง น้ำพริกดำ หรืออาจนำไปประกอบอาหาร เมนูของดอกผักปัง เช่น ใส่ในแกงจืดหมูสับ แกงแค แกงเลียง แกงส้ม แกงอ่อม นำผักปังไปผัดกับแหนม ผัดน้ำมัน ผัดใส่ไข่ ชาวล้านนาจะนิยมนำเอาดอกของผักปัง มาใช้เป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารประเภทจอ ที่เรียกว่าจอผักปัง จอผักปังนั่นเอง ผักปังเป็นผักที่ปลูกและขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ นิยมใช้อยู่สองวิธีก็คือการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง เพียงแค่มีดินอยู่ก้นกระถาง หรือข้างร่องปูนริมรั้ว ก็สามารถปลูกได้ครับ มีเถาให้เลื้อยพัน ผักปังเป็นผักที่เจริญเติบโตได้เร็วครับ ถ้าเกิดว่าเราเด็ดเอายอดมาทำอาหารรับประทาน เพียงไม่นานเขาจะออกยอดและแตกกิ่งแตกใบ ให้เราเก็บกินอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าเราหมั่นให้น้ำดูแลอย่างดี และเพื่อนๆเคยรับประทานผักปังบ้างหรือไม่ หรือเคยนำเอาผักปังไปประกอบเป็นเมนูไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ